ไปค่ะลุกขึ้นค่ะลูก
เออ
นาฬิกานาฬิกาถือให้ป้าค่ะและถือกล่องของขวัญให้คุณลุง
เค้กสวยจังเลย
ถือกล่องของขวัญให้คุณลุงค่ะลุกขึ้นค่ะลูก
ก็สวย
ถือได้ไหมถือได้ไหมโอ้
โอเคถือได้ค่ะ
ไป
ไ
ปิด
ปะ
ป
ไฟไหม
เจ้าบ่เป็นตะลุบ่ล่ะ
บอกคุณปิดไฟ ไป
ไปลูกไปลูกลูกลูกไปนาฬิตา
เราก็ทันดัน
ไปเลยค่ะ
ถ่าย
มาถือใครมาเออมาถือใครนะ
บอกให้เราซื้อสักก้อน
เออถืออะไร
เอาสักก้อน
เออ มามาลูกมา นาริตามามา
ของคนมอบที่หลัง
นาริตามาแล้ว
ไม่ตามมาค่ะลูกมา
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอาของขวัญไปไหน
นี่ไงนี่ไงนี่นาริตามาลูกมา นาริตามาเร็วมาเร็ว
ไม่ตามมาค่ะลูกมาค่ะลูกเร็วเร็วเร็ว
ตามมาตามมาเร็ว
ให้น้องถือ
มาลูกมามาให้น้องถือ ให้น้องถือ ตามมาเร็วมาเร็ว ตามมาเร็วมาเร็ว
ตามมาดิ
อันนี้ตาเอาน้องกายถือไปให้น้องไปเอาน้องลงไปแล้วเร็ว
Happy birthday to you.
สลัดเจ้าของโอ้ย
Happy
เออถือไปถือไป
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาดาจบ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you เป่าเลย
อย่าให้ลุงเป่าได้อย่าให้ลุงเป่าได้น้ำลายจะลงเออหนูเป่าได้ลูกเออ Happy birthday to you.
แก้มคุณลุงด้วย
ของขวัญของขวัญ
แก้มลุงด้วย
อย่างนั้น
เอามาไอ้มา
โอเคค่ะ
ไว้ใส่ไฟบุกแขน
แขนออก
ไปบุกแขนไปบุกแขนได้ไปบุกแขนได้ไป
ฮะ
แขน
เอาไปได้เยอะมันไปแขน
น้องกายน้องกายถือโอเค
อ่าถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ
เต็มถ่ายนะ
เออเสียบ
ลุงดูลุงไปหุ่นนี่ตายิ้มยิ้มค่ะยิ้ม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 
อ่าสามคนสามคนสามคนเด้อสามคน
ให้ตายิ้มค่ะ
สองนาริตายิ้มค่ะ อ่ะเอาหนึ่งสองสาม
นี่ตา
เนี่ยครับเนี่ยครับ
นาริตะมองกล้องหน่อยค่ะ นาริตาค่ะนาริตา
อายุมันคนยืนตัวเนาะงาน
สนใจเค้ก
โอ้
งานเก่า
ย
นี่ตาพี่โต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 
สนใจเค้กมันเด้
ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
หนึ่งสองสาม โอเค
อ่า
ปีหน้าขอให้ลูกเจ้าของมาด้วยค่ะเด้อ เอาอันรับเค้กรับเค้กป้าเจ้าได้ป้าเจ้าจะเอาของขวัญให้
ละจี
มามา
อ้าวอันนี้เอาไปให้เด็กๆกินเลยนะคะ มาตามมาว่าของขวัญให้คุณลุงก่อน
ลูกแขนของแท้มาแล้วน่ะถ้าของแท้เลยหรือเปล่า
ของแท้โอ้ฝ่ายผูกแขน น้องกายอย่าจับมันมันจะร่วง
ในความเงินมาเนี่ย
เอาเงินใส่มือกับต้นผูแขนครับเอาเงินใส่มือกับต้นผูแขนบัด
อันนี้ตาให้คุณลุงก่อน อันนี้ของขวัญให้ลุงเคนนะคะ ปีแรกที่ซื้อของขวัญให้ลุงเคน
โอ้ยอยากเรียนรุ่นในคู่ในคู่หันไปหยังต่อ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้แต่ว่ากระซื้อให้เพิ่น ซื้อให้ลุงเคนนะคะ
สนใจเค้กมาได้เลยนี่
อ่าเปิดเปิดเปิด
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนี้นะคะเปิดค่ะ
อะไร
เปิดแล้วเปิด
เปิด
อะไร
แล้วเปิดแล้ว
เปิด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 
เปิดเลย เปิดเลย
อย่างนอ
โอ้ยอย่างน้อยเนาะ
อย่างนอ นาริตาดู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 เฮ้ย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 
ทองสิบบาทโอ้ มาเปิดรถจะมาแหน่จะ
เฮ้ย
เปิดเปิด
ไปสั้น
ดูดู
โอ้ยเปิด
แกะ
ดูดู
เปิดให้รุ่นน้ำแน่ค่ะ
เลยแกะเลย
เปิดให้รุ่นน้ำแน่
ถ้าเป็นระเบิดจะมาแปลกตั้งไปสั้นนี่เลย
แกะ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  แกะข้างนี้ก่อนข้างล่างนี่ข้างล่างข้างล่างแกะนี่
นี่ตาดูดูฟันดูฟันลุงลุงลุงโอ้ยลุงกันกระไดลุงกระไดแล้วลุงเนาะ
เออบ่ได้ให้
เดี๋ยวแต่ละหัว แกว่าเป็นเมื่อไหร่ระบาดเนาะ
เสียกเอารถ
สีเรื่องลุง
โอ้ยจะได้กองได้บานนี้
นาริตาดูอะไร
บอมันต้องเปิดทั้งกว้างเด้
โอ้ปลาหมึกแห้ง
ว้า
แห้งมาเลย
เออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอีหยังนะน่ะ
ทองทองจะบาทเนาะทองจะบาทเนาะ
ยังนี่
อีหยังน่ะน่ะ
บาทนี่
อยากดูค่ะ
อย่างน้อยก็ไปสร้อยข้อมือนะมันคือได้ใจ
นาริตาดูดูดูอะไรดูอะไร
เออ
ดูอะไร
โอ้แกผิดทางมาเนาะบาทนี่เนาะ
ตื่นเต้น
โอ้
โอ้
โอ้โหแต่ว่า
โอ้
โอ้
ใส่ใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่เนี่ย
ใส่ใส่ไปเจ้าใส่เราใส่เราให้น้ำใส่ให้น้ำ
ใส่ให้แน่ว่าสั่นมา
อันนี้ข่อยเป็นคนมาข่อยบ่มาผู้ใส่ใจสายเขียนแต่ว่าบุ้งปฏิซื้อหยังไห้ก็เลยซื้ออันนี้ให้
ใส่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 เลยใส่เลย
เออ ใส่เลยใส่เลย
แกะเอาอะไรบ้างเนาะบาทนี่เนาะ
ถ้าสิซื้อรถไถก็บ่มีหม่องจอด บ่แม่นหยังดอกบ่มีเงิน
ใส่ไปส่งสีมือใส่ไปส่งสีมือ
เฮ้ยบอกคือคัก
เออใส่สีละ
ใส่เบิ่งดูใส่ก็ได้บ่ล่ะลุง
เออได้บ่ล่ะติ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
เออ
พอดีแล้ว
พอดีเลย ห้าบาท มาตรฐานของแขนผู้ชายยังสี่ละ
นาริตาดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหม เออ
แม่นบ่ลุงเดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันก็ย่าง
เดี๋ยวมันก็ยืดเดี๋ยวมันก็ยืดเดี๋ยวมันก็ยืดออกแล้ว
ใครจะได้ใครจะได้ญาติมาเปลี่ยนกันทีเด้อ
มันอันนี้เด้อันอันแนวก่อนมีอยู่
ญาติไม่ยืนพี่
เอาโชว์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 
เย้
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง พี่ตาพี่ตา
สวยไหมลูกสวยไหมสวยไหม
นาริตาสวยไหมลูก ดีใจกับลุงเคนไหมน่ะดีใจไหม
อ่ะพี่จุ๊บจุ๊บแก้มคุณลุงก่อนดิจุ๊บแก้มคุณลุงก่อนจุ๊บแก้มลุงจ๋าก่อนจุ๊บแก้มลุงจ๋าก่อน
จุ๊บแก้มเร็วจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มก่อนเร็วโอ้ยหลานกระไดโอ้ยเจแมน
โอ้ยมูแล้วมูแล้ว
จะไปไหนลูกจะไปไหน จะไปไหนคะ
โอ้
เออโอ้
โอ้
โอ้โห
ของมาของมา
โอ้
เต้ทอดเบียร์สิงบาทเดียว
ถอยมาเนี่ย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 
เหมือนกับคู่มือเดียว
นั่นไงวางตรงนั้นน่ะ
เอาให้เขาไปเลยค่ะ
วางตรงนั้นน่ะ
เอาขึ้นยืนยืนขึ้นรับแน่เพื่อเอาให้มอบไปยืนรับ
เอาเอายืนขึ้นแน่บานนี้ว่าสั้นยืนขึ้นแน่จะมีมอบของมอบอันของขวัญให้ มาถอมาถอ
โอ้
ให้กว่านี้เนี่ยล่ะ ให้กว่านี้เนี่ยล่ะ
สุขสันต์วันเกิดกลับไปด้วยกัน สุขสันต์วันเกิดกลับไปด้วยกัน
ไอ้พี่ว่ามันขายยางไงเด้อมึงเอาเงิน
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดใจดีกวดใจ
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออดีดีกวดใจให้กวดใจอะไรเออปีใหม่ตัวนี้ให้มีแต่สุขกับลำรวยๆให้เดียบรวยลำเด้ออย่าตะหอยเด้อ โอ้ตัวนี้งามกว่าเว้ยเหลี่ยม
แบบกลัวนะ
เออ
อันนี้จะเอาให้แต่ว่าหันแล้วจะเอาให้อีกนี่
เออโอ้ยขอบคุณค่ะ
ลูกรับเนี่ยลูกรับเนี่ย
โอ้ยไปถานลูกไปรับลูกไปรับถอพ่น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 โอ้ย
เป็นตัวเลย
เฮ็ดคือคัก
เดี๋ยวลูกรับเนี่ย
โอ้ย
เนาะจากเดี๋ยวเนาะ
ใส่เขาเนี่ยใส่เขาเนี่ยใส่เขา
นอนกอดเบิดนะ
ได้ตามเรื่องมา
โอ้ก็ได้ดีแต่นะ โอ้โห ไม่ยอมแม่ ดีแต่ว่า
สองหนานะสองหนานะ
อันลุงแค่ตื่นมาเห็นหน้าแล้วจะบ่
สองหนารอแล้ว สองว่า ถ่ายให้หน่อย มาเจอกันมา
ของบาท
เดี๋ยวไทยให้ก็ได้จ้ะ
เมื่อปะแจ๋ว
ได้เนี่ย ว่าผู้ใดเห็นลูกคือครับ
งงงกันไง สิว่าตื่นยุบบ่
ผู้ใดเห็นลูกคือคือในวัน โอ้ยเก็บเอาเผาคือครับ
อาจารย์หนึ่ง
ของแค่ตีเลยนะ เฮ้ยแต่ขอจักหน่วยเลยนะ
จะเอาเค้กอะไร
เดี๋ยวเอาอันนี้ โอ๊ย
เพราะว่าผ่าผูกมัน
มันเหมือนของปลอมเลย
เหมือนของปลอมเออ
โตเอาไหน เอานี่เอาสตรอเบอรี่นั่น โตก็เอานี่วะ แม่นค่ะ เฮ้ย
มักช็อกโกแลตนะเด็กหน่อยก็มักช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตบนหล่ะล่ะนั่นเด็กหน่อยนะ ตัดเค้กแจกเด็กๆค่ะ ไม่อยากจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจในด้วยค่ะเด้อ
ซ่อนซ่อนซ่อนเด้อ
สกายมังเราเนซ่อนลูก
อุ้ยมีแต่คนจะเอาช็อกโกแลต
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว
ก็ได้สองมา
เออจะเอาแต่ละลูก จับมาเลยหยิบมาเลย แถวเอาเค้กค่ะ
ได้ค่ะอาสกายเอาส
เอามาลูกเอาซ่อนมาน้องกายมาเอาซ่อนมาลูก
ลาเอาสตรอเบอรี่ป่ะ
นาริตาก็จะเอาค่ะป้าอ้วนป้าอ้วนจ๋า
มามาเอาซ่อนเร็ว
อ๋อค่ะ
ขอนาริตาหน่อยค่ะป้าอ้วน
นี่ไงซ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้พี่โต้ก่อนพี่โต้
หยิบเอาหยิบเอา เออหยิบเอาเล
จ้า
ย
ขอหน่อยค่ะเอาสตรอเบอรี่ด้วยนะอ้วนนะ
จ้า
โอ้ยตาก็จะเอากับเพื่อนบ่โอ้
เอาสตรอเบอรี่
เอาตอรี่
เดี๋ยวค่ะเอาเอาลี่ด้วย
ตาก็จะเอาตอรี่
เอาลี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
โอ้ยตาก็จะกินรี่กับเพื่อนนะน่ะนะ
น้องเมื่อไว้น้องเมื่อ มากินเค้กได้แล้วมาเอาเค้กได้ถูกแล้ว
เดี๋ยวค่ะหนูนี่นี่นี่ป้าอ้วนกำลังทำให้ค่ะ
ตาจะกินเค้ก ตาจะกินตอรี่เหรอ
นี่หนูหนูหนูนี่นี่นี่ของหนูอยู่นี่ค่ะ
ตอรี่ลอย
พี่กินกับน้องเมื่อด้วยพี่เมื่อ
ยังไงเอาไป
เอาลูกนะโอเค ไป
ได้แล้ว สองอันเอาไว้ที่เลยลูก
เดินเยิน
เออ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  แล้วสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสกายมักเลาะนะคะเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ